หืม
อืม
<laughs>
ไม่เห็น
ไม่เห็นอะไร เห็นแล้วนี่ไงไลฟ์แล้ว กว่าจะไลฟ์ไลฟ์ไม่ไลฟ์ไม่เป็น ทำไปนะ
อะไร
สวัสดีค่ะทำไงคะ
สิคะ แล้วก็แม่
ครับเหรอ แล้วก็แม่ สวัสดีค่ะแล้วไง ทำไงคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเลยเหรอ <laughs> หนูชื่ออะไรคะ แนะนำก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปละ
มีนาแน่
นี่นะ
ค่ะ
มีแล้วนะคะกี่ขวบแล้วคะ
ได้
ฮะกี่ขวบคะ
ใช่
กี่ขวบคะ
ใช่
เนี่ยอันเนี้ยกี่ขวบเอ้ยไม่ใช่
ใช่
อันนี้เท่าไหร่
เอ
นับสิ
อ
นับสินี่เท่าไหร่
มีนานาดี
นิ้วไหนไหนมองไม่เห็นอะ นิ้วไหนคะ
มีนานาดี
กี่ขวบ สอง ทำนิ้วที่สองทำได้ไหม
มีนานาช ม ค่ะ
2 ขวบค่ะ
โชโคกา
จะ3 ขวบแล้วนะคะ
ไม่จำแล้ว
มาทำค่ะทำหนูจะทำอะไร
จำวงกลม
ทำวงกลมอ่าเล็กเลื่อนใหญ่
ไม่จำอะไร
แม่ก็ทำให้หนูไงหนูจะวงกลมหรืออันเล็กอันเล็กเลื่อนใหญ่
เอออะไรแม่เอล
อันใหญ่
แม่เล็ก
โอเค หนูคิดถึงทุกคนไหม
อันนี้ของมึง
อ่ะอันเล็กก็มาให้แม่สิหนูเอาอันใหญ่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่เหรอ โอเค อืม หนูคิดถึงทุกคนไหมคะ
ใช่
ใช่ ทุกคนคิดถึงหนูไหม
มันไม่โหลด ไม่เป็นไรนี่ของแม่
เอาไม่เป็นไรเอาไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไร
นี่ของแม่
จ้ะ
ไม่ได้
อ่ะแล้วมันทำยังไงอ่ะ
เอาจำก็แล้วก็
ก็ทำเสร็จแล้วกิ้งกิ้งเสร็จแล้วไง
ได้ เอาลมมีนานาได้ไหม
ต้องรอเหรอ
นานาเสร็จแล้ว
โอเคแล้วทำยังไงอีก อ๋อไม่เป็นไร เอาไว้นะ
สีม่วง
เอาม่วงม่วงเอ้า
แม่จ้า แล้ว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 
จ้า โอเคโอเคค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนหมิวไม่ค่อยได้ทำคลิปก็เลย
นานาเสร็จแล้วบัว
เล่นกับมิลาน่าอยู่ก็เลยว่าเผื่อไลฟ์สักหน่อย
นานาเสร็จแล้ว
ไลฟ์ทิ้งไว้สักหน่อย
นานาเสร็จแล้ว
แม่ยังไม่เสร็จเลยมิลาน่ารอแม่ได้ไหม
หลบไปเลย
ยะรอแป๊บนึงนะ รอได้ใช่ไหม
แม่
จ้ะ เราเช็ดปากหน่อยไหม
ไม่ได้
ทำไม
เราไม่ชอบ
ทำไม มันเปื้อนนะปากเธอ ปากเปื้อนอะไรคะ บอกทุกคนให้ปากเปื้อนอะไร
สุกละ
ช็อกโกแลตอร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
แล้วก็จูแม่แม่อร่อย
<laughs> จุ๊บแม่แม่ก็อร่อย
นานาเสร็จแล้วด้วย
ทำไมไวจัง
นาน่ายังไม่เสร็จ
ยังแล้วไหนบอกจะรอแม่ อ่ะแม่แกะละ
นาน่าให้โชว์
พุทธ
แม่ให้เอาอันนี้แก
อืม
เยอะมากมันเยอะมากแล้ว
มันเยอะแล้วค่ะ
เอาอันนี้ใส่แก
ต้องแกะอันนี้ออกก่อน หนูนับไหมมีกี่อันนับไหม แม่ก็เยอะมากเลยนะ
นับ นับ
นับโอเคหนูจะนับได้ไหมอะมันเยอะอะ
จับ
นับสิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้ยมั่ว มันจะได้ไหมเนี่ย มีแค่10 เม็ดเองเหรอ
แล้วก็นั่นไปไหม
อ่ะเอาใส่
ไม่ใช่เอง
ให้แม่ใส่เอง โอเค แต่เราต้องไม่กดรวมกันใช่ไหม
นั่นไม่จำดู
แล้วสีมันจะผสม โอเคแล้วนะไม่ทำให้ทุกคนดูซิมีตั้งหลายสีให้ทุกคนดูซิมีสีอะไรบ้าง ให้ทุกคนดูซิมีสีอะไรบ้าง
ฮาเบอร์เกอร์
โอ้ แฮมเบอร์เกอร์หรือว่าเค้กคะ
ฮาเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์เหรอ
ใช่
<laughs> สวัสดีค่ะพี่แอด
นั่นนะ Hello Big N Big N
<laughs> พี่แอดหนูก็ต้องเป็นป้าแอดพูดสิป้าแอด
ป้าแอน
สวัสดีค่ะ
ป้าดีค่ะ
<laughs> ทำไมต้องเสียงเล็กเสียงน้อย
นาน่าชอบดีนาน่ากลัว
นาชอบดี นาน่าชอบเหรอ
นาน่ากลัวมาก
กลัวอะไร
นาน่าจำให้แม่อันนี้กว่า
ใช่นาน่าทำอันนี้ให้แม่สีม่วง
ใช่
แสบมากค่ะช่วงนี้ใช่ไหมคะหนูไปโรงเรียนเมื่อวานสนุกไหมบอกทุกคนสิสนุกไหม
นะ ใช่
สนุกเพื่อนชื่ออะไรบ้าง
สนุก ชาดีลา
ชาดิล่านั้นมันชื่อครูค่ะไม่ใช่ชื่อเพื่อนค่ะ
ใช่
<laughs> อ่ะเพื่อนชื่ออะไรบ้างมีเพื่อนไหมเราอ่ะ มีชื่ออะไรคะเพื่อนอ่ะ
ชื่อชาดีลา
อันนั้นมันชื่อครู
ใช
หรือ่มีครูเป็นเพื่อน ไม่มีเพื่อนเป็นครู <laughs> อ่ะ
มันกับ
ไม่
ในของแม่
เป็นไร อันนี้สีอะไร
เขียว
เขียวหรือน้ำเงินก็ไม่รู้
มันกับด้วย
มันพังแล้ว เนเธอร์แลนด์ตอนนี้ไม่มีหิมะแล้วนะคะแต่ว่าจะมีฝนบ้างนิดหน่อยแล้วก็ยังหนาวอยู่ เด็กๆก็แต่กลับไทยมายังเป็นหวัดไม่หายเลยมันเหมือนจะหายเหมือนจะหายพอไปเจออากาศเจอเพื่อนที่โรงเรียนโอ้กลับมาอีกทีละนิดทีละนิด
ไปดู หาไปจีเลย
หาไม่เจอเลยมันอยู่ไหนอ่ะ มันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
เอ้ย มันเป็นวงกลมไหมนะ
ใช่
หนูจะทำกี่อัน หนูจะทำกี่อันวงกลม
หนึ่งสอง
สองอันโอเค นับถูกแล้วมันมีนิดเดียว เช็ดปากหน่อยไหมลูก เอาเช็ดปากหน่อย
ไม่ได้
ไม่เยอะแล้วให้เช็ดปากหน่อย หน้ามาดิออกหมดยังปากให้เช็ดปากไม่ได้ให้ทาคิ้ว มีร้านนะ
ฮะ
วันนี้จะกินข้าวกับอะไร
เออกินข้าวหมู
กินข้าวหมู หมูหรือไก่ไม่มีไก่ให้กินไก่ได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้
เอากินก่อนแล้วก็ให้กินหมู
กินไก่ก่อนแล้วก็กินหมูเหรอ
ใช่
อยู่ประเทศไทยตอนอยู่ไทยนะคะมิลาน่าชอบกินข้าวหมูกินข้าวหมู
แม่เอาเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์
อันนี้ของแม่
ของแม่เหรอ
นี่ของแม่นี่ของแม่
ขอบคุณค่ะทำ
ใช่ไหม
โอเคค่ะ
อันนั้นเราสีแดง
เอาสีอะไรอ่ะ
อันนี้
เอาสีอะไร
เอาแบ่งกันอันนี้ก็
แบ่งกันค่ะ
เย้แม่กับแม่นั่นน่ะ
โอเคค่ะ
นั่นน่ะให้แบ่งกัน
แล้วหนูให้ทุกคนด้วยได้ไหม
เออ
คิดเยอะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอทำไมอ่ะ
อันนี้ของมินนะ
อ๋อของมิลาน่า แต่แบ่งให้แม่เล่นได้ด้วยใช่ไหม
อันนี้ของมินนะโอ้ย
โอ้ยทำเป็นรูปหอยเหรอ
ใช่
หอยอะไรเนี่ย
เออ หอยไหม ไอ้เบคอน ไอ้ฮีหอยมากับมีนาน่าเปล่า
หนูก็ทำสิแม่ไม่ได้ทำหอย
นาน่าจำได้อยู่
อ่ะทำสิ
นี่ของแม่
อ่ะขอบคุณค่ะอ๋อมันเป็นอย่างนี้แหละค่ะนี่ค่ะเหมือนเราทำหอยนะคะเป็นแบบนี้ เหมือนที่เขาลอย
ลีเฟอร์
จ๋าน่ารักเหมือนที่เขาทำที่ว่าห้อยอันนั้นหรือเปล่า
ใช่
สร้อยคอเหรอ
ใช่
อืม
แล้วก็ที่แล้วก็ออกแล้วก็มันดีแล้วก็มันหอยเป็น
มันก็จะห้อยเป็นสร้อยคอใช่
ใช่
มีน่าอยากได้ไหม อยากใส่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใส่ไม่ชอบเหรอ
ไม่ มันกลัว
กลัวทำไมแล้ว เขาไม่ทำอะไรแล้วนะเขาตายแล้วเขาไม่มีอะไรแล้ว อืม
อีฮีมันหอย
อะไรมันหอย
มัน หอยมีเลือดไหล
ไม่มีแล้วค่ะลูกถ้ามันเอาให้ทุกคนดูเขาไม่เห็นเห็นแต่มือเขาเอง
มันมีหอยเลือดไหล
มันเลือดไหลมันถ้ามันเป็นหอยที่เขาเอามาทำสร้อยแล้วเขามันตายไปแล้วลูกไม่มีตัวมันแต่เปลือก ใส่ได้ถ้าเขาเอามาขายแล้วนะ อยากใส่ไหม แล้วเราไปใต้ร้านแล้วเขาไปซื้อใหม่ <laughs> ไม่เอากลัวเหรอ
นี่มาหอย
เหรออืม
อีทำอีก
ไม่รู้ถ้าจะทำก็ทำเองสิ
อีนาน่าทำอีกเชียมากกว่า
ตกลงแล้วจะทำอะไรล่ะ
อันนี้เอาทำเองลูก
หนูกดแรงมันก็ขาดสิ
ไหน
กดแรงมันขาด
ให้ไอไหม
ไม่เอาค่ะ
ให้นาน่าไออีกแล้วก็แม่ให้ ได้ของนะ
<laughs> ตั้งแต่ไปไทยมานะคะเป็นหอยแล้วตั้งแต่ไปไทยมาเมียนะพูดไทยเก่งมากเก่งขึ้นเยอะเลย
มันหอย นี่ของนาน่า
อืม
นี่ของแม่
ใช่เลยค่ะพี่แอนพูดไทยเก่งพูดแล้วก็พูดพูดพูด พูดจนบางทีมีง่วงง่วง
อันนี้ของแม่หอย
<laughs> เหมือนที่เขาว่าพูดจนลิงหลับ <laughs> เอาให้ทุกคนดูโอเคค่ะ
แม่ให้หอยทุกคนเลย นี่ คนหอย
ไม่ใช่คนหอยดู
อันนี้หอย
ให้ทุกคนดูหอย
อันนี้หอย
ที่หนูปั้น
อีกฟ้าจะขยาว
อืมฮะอะไรนะ
อีนาน่ามาคือขยาว
อืม จะทำเหรอทำรูปอะไร
ฮาเบอร์เกอร์ขยาว
ตกลงทำอะไร
ฮาเบอร์เกอร์ขยาว
แฮมเบอร์เกอร์ของแม่
ใช่ ไม่ขอบอกป่า
มันจะของป้าป๋าเหรอ
ไม่
ไม่ให้ป้าป๋าแล้วเหรอ
ไม่เลย
ทำไมอะ
ไอ้ป๊าป้าให้ดูมากแล้ว ป๊าป้าให้ไม่ดูแล้ว
ไม่ให้ป้าป๋าดูแล้ว ป้าป๋าไปไหนคะ
เออใจยัง
ทำงานแล้วจะได้ไปไหนคะ
เรียน
โรงเรียนแล้วหนูไปโรงเรียนไหมวันเนี้ย
ไม่
ไม่ไป เมื่อวานไปโรงเรียนสนุกไหม
สนุก
เล่นอะไรบ้างได้วาดรูปปะ
เล่นไม่รู้
อ่ะลืม
ใช่
<laughs> ไม่มีเหงาแล้วค่ะมิลานาอยู่กับมิลานาไม่มีเหงาเลย มีแต่ปวดหัวแล้วเนี่ยเริ่มปวดหัวแล้วเนี่ยเริ่มเอาแต่ใจบางทีเขาเริ่มเอาแต่ใจ
นี่ของมีนะนะ ฟอร์มิโก
ฟลามิงโกโหตัวฟลามิงโกเหรอ แล้วตัวอยู่ไหนขาอยู่ไหนอ่ะนี่หัวอย่างเดียวหรือเปล่า
ไม่ฟอร์มิโก
ฟลามิงโก
ลูกไก่
รูปไก่อ๋อให้ทุกคนดูด้วยรูปไก่อ่ะรูปไก่ไก่ <laughs> มองไม่เห็น เหมือนไก่เหรอ
ใส่
รูปไก่หรือว่าขนมขาไก่หรือเปล่า
ลูกไก่ ลูกไก่
อ๋อเป็นรูปไก่
ใส่
อ๋อ
นี่ลูกไก่
รูปไก่
นี่จำอีกไหม
มิลาน่าเป็นเด็กพูดเก่งพูดมากแล้วก็อารมณ์ดีร้องเพลงชอบร้องเพลงแต่งเพลงเนื้อเพลงเองเขาก็มีนะคะรูปไก่ละ
แม่ ลูกไก่
แต่ว่าถ้าเอาบทเอาแต่ใจนี่คือแบบสุดๆรูปไก่
เห็นลูกไก่ เห็นลูกไก่ อีป๊าเจ๊เขายัง
บทแบบจะอยากจะเอาแต่ใจจะไม่ฟังใคร
เยอะ
ก็คือสุดๆเลยเหมือนกัน อันนี้อะไรคะ
เออนี่คืออะไร
ผลไม้
อันนี้ของป๊าป๊า
ของแม่นั่นแหละ
ให้ป๊าป๊าดู
มังอะไร
ให้ป๊าป๊าดู
รู้จักปะ
ไม่ให้ป๊าป๊าดู
รู้แล้วให้ป้าป่าดูแล้วหนูรู้จักไหมว่ามันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้มังคุด
มังคุด
อร่อยนะ
อร่อยนะ
อ่ะ <laughs> ตอนไปไต้หวันอ่ะแม่ให้หนูลองหนูได้ลองปะ เจเด้นลองเจเด้นก็บอกชอบหนูไม่ลองเอง
ไม่จริง มันจะเป็นไร
หืม ทำอะไร
ไม่นะนะไม่จบเลย
อืมไม่ทำเลยแม่ก็ไม่ได้ทำอะ
ให้มีนะแค่
โอเค
อะไรไป
มันใหญ่ไปแล้วจะทำยังไง
อันนี้เขามีนะนะและก็ให้แม่ด้วย
อืม
มันจะไปได้อยู่
ทำทำอันนั้นหรือเปล่าอะไรนะไม่กดแรงนะเดี๋ยวมันผสมกัน
วิธี แล้วน่าจะไอเชียนะ
อย่าแต่ไม่กดกันแรงนะ
แล้วน่าจะกับบท
ไม่ทำสิ
ไม่เป็นไร แต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่เขาอ๋อ
ลืมโอเค
ดู อีบัส
อืม วันนี้หมิวก็ไปทำงานนะเดี๋ยวต้องทำกับข้าวไว้ให้เด็กๆวันนี้มินาน่าทำไก่ทอด
ไม่
กินไก่ทอดนะเด็กๆแล้วป้าป๋าเขากินไก่ผัดเม็ดมะม่วงค่ะ
แล้วมากินหมูม่วงอร่อย
มะม่วงอร่อยจ้ะแต่แม่หมายถึงไก่ผัดเม็ดมะม่วงเม็ดมะม่วงหนูก็ชอบกินหนูก็กินอร่อย
ใช่ แล้วอร่อยมากดี
อร่อยมากดี
อันนี้
<laughs> บางที
อัน
หนูตลกอย่างหนึ่งแม่น่าชอบพูดว่าเราชอบดีเราไม่ชอบดีอะไรที่เขาไม่ชอบเขาจะบอกเราไม่ชอบดี
ชอบดี
ถ้าเขาชอบเขาจะบอกมิน่าชอบดีจะต้องมีดีลงท้ายใช่ไหม
ใช่ ตัว
แล้วทำไมมันต้องมีดีลงท้ายล่ะ
อาโจ
รถเหรอ
ใช่
ดูให้ทุกคนดูซิเหมือนไหม เหมือนปะ
เหมือน
<laughs> เอามือบังหมดไม่เห็นอะไรเลย
ไม่ดู
หนู หนูอยากขึ้นเครื่องบินอีกไหม
ใช่
ชอบเหรอ
ชอบ
จะไปไหนขึ้นเครื่องบินไปไหน
พ่อแม่
ไปหาป้าเมย์ป้าเมย์อยู่ที่ประเทศอะไร
แม่เอาไปพ่อแม่ด้วย
ให้แม่ไปด้วย แล้วป้าเมย์อยู่ประเทศอะไร
จะดูค่ะ
อยู่สาธุค่ะ อยู่ประเทศไทย
มันก็สู้ค่ะ
น้ำยาที่ประเทศไทยก็มีสาธุค่ะค่ะ
แม่
จ้า
เอาจอได้ไหม
นี่ไงอะเอาไปเป็นแก๊ส วางอยู่ข้างบนเนี่ย
ไม่
เออสวยออก ให้ทุกคนดูสิอ่านมาแปะแปะอ่ะเอาไปแปะ อืม
นี่จะไม่ดี
ทำไม่ดีอ่ะขยับมาเนี่ย มาแปะ แปะแปะ หนูคิดถึงตากับยายไหม คิดถึงปะ ไม่มีสมาธิแล้วเรา เล่นอย่างเดียวก่อนใช่ไหมเล่นก่อน ทำอะไรคะ
จุบชา
รูปตาแล้วทำไมตามันมีเยอะจัง
ใช่แล้วก็เลยดู
อ่ะดูสิ
ไม่
ให้ทุกคนดูสิตาจะมี
เพราะอะไรจูด
<laughs> เกี่ยวอะไรกับหัวอะไรตูดอ๋อทำตาแล้วก็ทำหัวทำอะไรทำตูด เหรอ <laughs> ฮะ
แล้วก็คุยสวยมากดี
สวยมากดี เห็นไหมเขาจะติดแบบดีลงท้ายสวยมากดีชอบดีไม่ชอบดี
หัว
หัวอ่ะหัว มีพุงด้วยปะ
มี
มี พุงใหญ่ไหม
ไม่ อะไรไป
อันเล็กอ๋อ แล้วมีอะไรอีก
แขน
อ๋อแขนเติมแขนอ่ะ ทำไมตามันมีเยอะอ๋อเรื่องนี้หู อันนี้ตาใช่ไหมแล้วอันนี้ก็เป็นหูใช่ไหม อ๋อ
อันนี้แขน
โอเคค่ะ หมดยัง
แล้วก็แขนอายา
หมดยัง มีแขนใหญ่แขนเล็กอีกเหรอนี่มันตัวอะไรเนี่ย ฮะ ตัวอะไรคะ ใช่ปลาหมึกหรือเปล่า หรือว่า monster ผีหลอก
ไม่
ไม่ใช่เหรอ ตัวปีศาจเปล่า ยังไม่คือตัวอะไร
ไม่กลัว
ระวังจะตกเก้าอี้นะ มันไม่กลัวมันไม่น่ากลัวมันน่ารักใช่ไหม
ใช่
แล้วมันคือตัวอะไร ฮะ
รูปผม
ผม เติมใส่หมวกเหรอใส่หมวก ใช่ไหม จริงจังมากเลยนะ เสียดายมากเลยค่ะหิมะตกมาเยอะเด็กๆไม่ได้ปั้นตุ๊กตาหิมะเลย ตอนแรกจะเล่นแบบสงสารมาก มันหนาวเนาะเราจะได้มาแม่จะได้ไม่อยากใส่เสื้อแขนยาวไม่อยากใส่กางเกงขายาวไม่อยากใส่ถุงมือไม่อยากใส่หมวกเลยเจเด้นอยากไปประเทศไทยจัง เจเด้นชอบร้อนเจเด้นไม่ชอบหนาวแต่พอหิมะตกหมิวบอกว่าที่ประเทศไทยไม่มีนะเจเด้นหิมะมีแต่ที่เนเธอร์แลนด์นะเจเด้นก็ชอบเนเธอร์แลนด์ด้วยนะแม่ <laughs> เปลี่ยนทันทีเลย แต่ว่ามาตกได้แค่ 3-4 วันเอง แล้วก็ละลายไปหมดแล้ว ยังไม่เสร็จอีกเหรอลูก
ใช่ไหมคะ
ให้แม่เหรอ
ใช่
แล้วมันคือตัวอะไรคะ
เพนกวิน
เพนกวินโอ้
ใช่
ว้าว ว้าว เหมือนมินเนี่ยนเหมือนกันนะลูก มันคือเพนกวินเหรอคะ
ใช่
ว้าว น่ารักจังเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
Happy birthday.
Happy birthday ยังไม่ถึงวันเกิดแม่นะลูก วันเกิดเจเดนก่อน <laughs> เทียนเทียน เอาให้ทุกคนอ่ะร้องเพลงให้ทุกคนสิอ่ะ
ไม่หรอ
อ่ะรอค่ะรอ
มาจุ
อย่าสวยต้องเป่าใช่ไหม วันเกิดเหรอ เป็นเค้กกระเด็น
มันกระเด็น
อืม
เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย มันในเบกวิน
<laughs> มันเพนกวิน เป็นเค้กเพนกวินเพนกวินเหรอ
ใช่
นี่แม่ทำไฟให้
ไม่
อ๋อทำเองเหรอ แม่ทำให้ไหมไฟอะ ร้องเพลงบ้าง
ไม่
ไม่ร้อง แม่ร้องแล้วจะเป่ายังไงอะหนูร้องปะล่ะ Happy birthday ไง
ไม่เคย
เป็นไฟไง อ่ะ ร้องเพลงเลย อ่ะเพลงอะไร Happy birthday หรือว่าเพลงนี้เท่าไหร่
จะไปให้ชิแล้ว
นะ ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
แล้วก็ให้เห็นจูเลย
อ่ะเป่าเค้กเสร็จแม่จะได้ไปทำกับข้าว
ไม่ให้เห็นจูเลย
เห็นตูดอะไร <laughs> ตูดเพนกวินเหรอ
ใช่
อ๋ออ่ะปิดปิดปิดไว้ก่อนเดี๋ยวเห็นตูดเพนกวิน
ไอ้
โอ้ย
เห็นจู
อ่ะปิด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 ก่อน
เห็นจูอยู่นี่
โอ้ยยังเห็นอีก โอ้โห เอาออกสิ
ไม่ได้
ไม่ได้
เห็นจู
ก็ปิดดีๆสิ ปิดเยอะๆดิ
พี่บายพี่บาย
ปิดแล้วปิดแล้ว โอเคแล้ว จะร้องเพลงได้ยัง ไม่ได้
ให้เราไป
รอแป๊บนึง
ให้เห็นจูเลยมาเลย
รอแป๊บนึง ตอนโทรคุยกับยายได้คุยกับป้าๆที่ไทยก็เหมือนกันนะคะเวลาจะลาจะวางสายไหมนะไปแล้วนะบ๊ายบายรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่ายายหรือป้าเผลอวางไปก่อนนะ จะต้องให้โทรกลับไปอีกครั้งเพื่อเขาจะต้องบ๊ายบายด้วย แต่ตอนที่จะบ๊ายบายไม่อยากให้บ๊ายบาย
นั่นน่ะไปกินมาเกิด
มีนะทำเพนกวิน อันนั้นแม่ทำเทียนเอาไว้เป่าไง เป็นเปลวไฟไง ได้ไหม
ได้
เออได้อยู่แหละ
ไว้ที่เห็นอันนี้ไม่ได้
อือหือ
นี่
มันจะไม่เหมือนเพนกวินแล้วนะ
มัน
เหมือน
ใช่
อืม
ดู
เพนกวินชื่ออะไร
เออมีเป็น
อ๋อเป็นแบบนั้นแล้วเดินยังไง
อันนี้
<laughs>
มันเป็นนี้
โอเคเดินแบบนั้นไง
ลองดูก่อน
ลองดูก่อน
ทำอะไร แล้วก็เดินไม่ได้ บอก
อะไรเดินไม่ได้
แค่ไปให้หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
แค่ไปหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้วโอเค ร้องเพลงอะนะ
ไปดู
Happy birthday อยากร้องเพลงได้ยัง
ไปดู ไม่
อ่ะไม่ดูแล้วนี่ไงเห็นแล้วเห็นหมดแล้วเห็นทุกรอบแล้ว ยังร้องอีกไม่ได้อีกเหรอ
ให้ไปกินให้ดูก่อน
ให้อะไรนะ
ให้ไปกินดู ก่อนแล้วเดี๋ยวมา
ให้เพนกวินดูแล้วอยู่ไหนเพนกวินไม่มี
ไม่เห็นไปกินดู
มันจะล้มแล้วเนี่ยเทียนเธอ
อ๋อ
อันนี้ค่ะ พอแล้ว
มาทำไม่ดี
ทำไม่ดี
อ๋อให้เราไปนี่
พอแล้วมั้งไปใหญ่แล้วนะ เมียน่าชอบเล่นทำกับข้าวนะคะ <laughs>
แล้วก็ให้ทำไม่ได้
ใส่ซอสเหรอ
น้ำ
น้ำอ๋อใส่น้ำเอาน้ำให้เพนกวินเหรอ
ใส่แล้วก็ให้ไฟ
อืมเอาใส่ไฟ
แล้วก็ให้ออกมา
อืม
แล้วก็ให้ใช้นี่
อือหือ พังหมดแล้วมังคุดแม่ เอามานี่แม่ทำใหม่
ไม่เป็นไร
อืม
มันยังไม่หมด ไม่หมดแล้ว
มันหมดแล้ว
แล้วก็ใส่ แล้วก็ใส่นี่
อือหือ
แล้วก็เจอ แล้วก็ใส่
เสร็จยังร้องเพลงได้ยัง
มาให้รู้แล้ว บ๊ายบายฮี ดูทีม
มันเกี่ยวอะไรกัน <laughs> น่ารักไหมคะบอกถึงถามทุกคนที่สวยไหมเค้กแล้วน่าสวยไหมคะ
สวย
ไอ้ถามไม่ได้ตอบ <laughs> ร้องเพลงได้ยัง
ไปไหน
รออีกรอ
มาโหลด อ๋อเก็บไป
ยังไม่อร่อยอีกเหรอ
ไม่
ร้องเพลงได้แล้วเนาะ
No. อีรวมอีก
มันจะร่วงอีกก็เราไว้หมุนนั่นแหละแล้วโยกไปก็โยกมาไง หนูอย่ากดแรงเดี๋ยวมันสีออกไม่ได้มันผสมกันหมดแล้วไม่มีเป็นสีแล้วนะจะเป็นสีเทานะ
ไม่ไม่
เบาๆ
อีเอาหาเบอร์เกอร์จำแล้วก็ไว้ไม่
ตกลงจะเป็นเค้กหรือเป็นแฮมเบอร์เกอร์
หาเบอร์เกอร์
เบาๆลูก
ไม่ อีชีแล้วก็ไว้ จำได้
มันก็ จะมีแต่สีเทาไม่มีสีอื่นให้เล่นละ
และไม่ล้มอีก
มันไม่ล้มแล้วค่ะ Happy birthday
ไม่ เอาเราเป็นหนึ่งก่อน
รอมานานแล้วนะมันไม่แป๊บแล้วมั้ง ลังชาวเฉลย่
ไม ไม่พูด เอาเราเป็นหนึ่ง
ไม่ได้พูดนะเมื่อกี้ร้องเพลง
ไม่
ร้องเพลงนะเมื่อกี้ ร้องได้ยัง ร้องด้วยกันไหม
ไม่ได้
ไม่ได้อีก
ดู ไม่เป็นไร เอ๊ะให้มาลอง
มันล้มไง เมียน่าเริ่มกลับมาคันแล้วนะ แต่ว่าหมิวว่ารู้สึกว่าเขาก็โตขึ้นอย่างที่หมอบอก แผลหรือว่าที่ว่าเขาคันนะมันเริ่มจะมีน้อยลงแต่ว่าก็ยังมีให้เห็นบ้างส่วนมากก็จะมีให้เห็นที่มือกับ เนี่ยแก้มคอข้อพับอะไรเงี้ยแต่มันน้อยน้อยน้อยลงเลยแบบอย่างเห็นได้ชัด รูปอะนะลูก เนี่ยตัวเนี้ยเกาจะเป็นแผล รูปเอา ถ้ามันมีแผลมันจะมีอะไรคะฮะ โอ้ อร่อยไหม อืมอร่อยนะ อะไรกินอะไรบอกทุกคนดิ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตกินนมช็อกโกแลตค่ะ โอ้ย โอเคหมดพอดี <laughs> คือเขาให้หมิวชิมกับแก้วหมิวว่าหมิวไม่ชิมเขาก็เลยมาจุ๊บแล้วหมิวก็ว่า มันมีรสชาติเนาะมันติดปาก เขากินเสร็จเขาก็จะมาจุ๊บมาจุ๊บแล้วถามแม่อร่อยไหม หนูอร่อยปะ มันก็อร่อยใช่ไหมมันหวานใช่ไหม
แล้วเราดูคนนี้มีไปเจอไหม
ไม่ดูอะไรนะ
ไปเจอ
ไปเสื้อไม่มี
ไล่ดูก่อน
นี่อันนี้ เอาอันนี้ไปเสียบไหม
ได้ อันนี้ออกก่อน
เก็บของนะคะนี่มันมีเทียนของเมน่าเมื่อตอน2 ขวบไม่ได้ใช้ ว่าจะทิ้งก็ไม่ได้ทิ้งสักที แล้วเป่าได้เลยนะปักแล้วก็เป่านะแม่จะไปทำกับข้าว
ไม่เป่าเอง
อย่าแล้วเราก็ร้องเพลงด้วยกันไง โอเคปะ ยะ
อันไหน
<laughs> ตรงนี้สิตรงนี้ โอเคร้องเพลงนะ
แล้วก็นี้ด้วย
จะเอาเอง <laughs> จะเอาอันนั้นก็คือต้องเอาด้วยเหรอ โอเคร้องเพลงนะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะเป่าค่ะ
Birthday to you. Birthday to you. Birthday to you.
น้ำลายไม่ต้องก็ได้มั้ง เอาเพลงภาษาดัตช์บ้างแอร์อิสละไม่ใช่อะไรนะหนูร้องไงนะ
Ja,
Lang zal ze leven
leven.
Lang zal ze leven Lang zal ze leven in de gloria in de gloria
Leven. Ja, en ja,
in de gloria. Hippie de piep
en
hoera Hippie de piep hoera Hippie de piep hoera เอาเป่าค่ะ เปียกหมดแล้วมั้ง โอเค เป่าเสร็จแล้วมิวขอตัวไปก่อนนะคะ ไปทำกับข้าวก่อน เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำงานทำกับข้าวให้เด็กๆกับป้าป่านะคะ
A I B A E
บ๊ายบา ยสวัสดีค่ะทุกคนก่อน
B A E.
อย่าสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ถ้าว่างๆเดี๋ยวมันมาไลฟ์ให้ใหม่บางคลิป ถ้าเกิดว่ามีอะไรพิเศษเดี๋ยวจะถ่ายแล้วก็มาลงให้ทุกคนนะคะ
Happy birthday to
บ๊ายบาย
you.
โอ้เดี๋ยวแม่ต้องดูก่อนว่ามันจบยังไงนะแม่ปิดยังไงนะคะ
แม่
หา
ไปทา birthday อันนี้ได้ไหม
<laughs> ได้ค่ะ โอเค เสร็จแล้ว